สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ เรายังคงพามาติดตามทีมงานของหัวหน้าจร๊ยจอมโหดเราเช่นเคยครับ เมื่อกี้รถไถเกือบจะตกบ่อ <laughs> เกือบจะตกบ่อครับ หัวหน้าจร๊ยก็เดินมาดู อย่าเอาแมคโครมาดีกว่าว่างั้น จะเอามาทำอะไรครับ เดี๋ยวคอยดูครับ อ่ะให้เล็กสจวต ดำดินก่อน โอ้ เสียงแมคโครเดินมาแล้ว นี่ มาแล้วครับเจ้าส้มเช้งขับโดยหัวหน้าจร๊ยจอมโหดเรา ทีแรกว่าจะตักดินมาใส่ แล้วก็เอารถไถดัน เมื่อกี้รถไถเกือบจะแข่งข้างครับ เกือบจะคว่ำครับ หัวหน้าจร๊ยก็เลยว่า เอ้า อย่าเอาแมคโครมา อย่าเอาแมคโครมา จะเอามาทำอะไรครับ เดี๋ยวเราคอยติดตาม ผมต้องไปยืนอยู่ฝั่งนู้นก่อน ตรงนี้มันแคบจริงๆอะ นี่ ธรรมดาเนี่ยถนนจะกว้างเท่ากับ ต้นยูคานะ เลยยูคาไปอีก นี่ เนื่องจากว่าช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานี่ น้ำมันเซาะถนนเลยพัง เลยแคบแค่นี้ รถอีแต๊กเข้าได้ฮะ แต่หกล้อนี่หมดสิทธิ์ ปิกอัพนี่ก็แบบเฉียดๆครับ เอามาดูครับ มาดูหัวหน้าจร๊ยทำอะไรครับ ผมคิดว่าแกน่าจะมาแบะคูสระเนี่ย แบะของผมนี่คือขยาย ขยายคูสระให้กว้างก่อน ให้เป็นฐานก่อน แล้วค่อยเอาดินมาถมทับอีกทีหนึ่ง เพราะว่ารถไถมันดันยากไง ดันซ้ายก็อยู่ขวาครับ มันดันได้หน้าเดียว มันบิด บิดได้ทีละน้อย ถ้าหน้ามันกว้างมันก็จะบิดไปได้เยอะครับ ในมุมมองผมนะ ผมว่าน่าจะมาขยายถนนให้กว้างก่อน แล้วก็เอาดินมาถมทับ ให้มันสูงขึ้น ไม่งั้นล่ะรถไถตก แหมพลาดไปเมื่อกี้ เกือบได้ช็อตเด็ดเลย เกือบเห็นรถไถเทพบุตรผมคว่ำเลย นี่ เนื่องจากว่า ดินลอกนาตัวนั้นน่ะ มันเอาไม่ได้ครับ หัวหน้าจร๊ยก็เลยจะเปลี่ยนแผง เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนดิ เปลี่ยนแผน ทำทางตรงนี้เพื่อจะเข้าไปลอกนา ด้านในฮะ นี่นี่ น่าจะอยู่ประมาณต้นไม้สูงๆแหละ ตรงนั้นแหละ ที่ลอกนาแกฮะ ตรงนั้นน่าจะเอาได้ฮะ แต่ต้องทำทางตรงนี้ใหม่ อ้าว ผมว่าจะขยายไม่ขยายครับ โอ้โห มาเกี่ยวเอาเลย รถไถดันไม่ไปดิมันเปียก กว่าจะดันได้แต่ละทีช้า เอาแม็คโครมาเกี่ยวเลยว่างั้น อืมกดทับไปอ่าเอาเอาให้มันอยู่ๆนี่กระแทกเข้าไปลูกพี่ เออ นั่นแหละ เอา <laughs> เข้าไป ทำไมน้ำใจเอาไดนาแพ็กรถบดอยู่บริษัทมาอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเดินไปสุ่มสี่สุ่มห้านะ เออ อ่ะ มันเริ่มกว้างขึ้นแล้ว ไอเราก็นึกว่าจะแบะทางให้กว้างเลยค่อยดินมาใส่ ไม่เอาครับไม่เอาว่างั้น เอาเดินกลับไปอีกแล้ว มาเกียร์ให้แค่นี้นะ ไอเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะความคิด แต่ละมุมมองฮะหัวหน้าจร๊ยอาจจะคิดว่าถ้าเราเปิดหน้าออกไปปุ๊บ ข้างล่างมันเปียกหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกถ้าเปียกเข้าไปก็จะเจอปัญหาขึ้นมาอีก นี่ก็เลยมาปัดเฉยๆ อ่า มุมมองของหัวหน้าจร๊ยนะ ถ้าแบะตรงเนี้ยหรือเปิดให้มันกว้างขึ้น ลงไปสักห้าสิบเซนหรือไงอ่ะเจอดินเปียก อมน้ำอยู่อาจจะวิ่งไม่ได้เลยก็ได้ อืมๆทางกว้างขึ้นแล้วนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาแค่นี้ก็พอนะมั้ง อย่าเสี่ยงเลย เดี๋ยวผมจะได้ช็อตเด็ด เทพบุตรฟันล้อผมบอกว่าจะอยู่ไหม หัวหน้าจร๊ยบอกว่าอยู่ แต่เทพบุตรฟันหลอถามว่าจะอยู่ไหมอ้าวเดี๋ยวก็รู้ ไม่อยู่จะไปไหนฮะ อยู่ไม่อยู่เดี๋ยวก็รู้ นี่ธรรมดามันกว้างถึงนี่นะ นี่ฮะ ดีมันไม่ขาดถ้าขาดไปเนี่ยโอ้โห น้ำทะลักเข้านาเลย แหมค่อยๆดันค่อยๆดัน เออเออก็มีเสียวเหมือนกันก็มีเสียวเหมือนกัน อย่าไปกลัวดิ แม็คโครก็มีรถสลิงก็มี หัวหน้าโจย้ายมาเอาดินแห้งนะ นี่ ย้ายมานาเนี้ย นาตัวแรกที่ผมนี่ นาฝั่งเนี้ยจะมีดินแห้งฮะนี่ แกก็รู้อยู่เหมือนกันแต่แกก็วางแผนเอาดินตัวนี้มาก่อนแล้วก็เอาดินแห้งมาทับอีกทีฮะ นี่กำลังตักอยู่เลย ตักเอาดินแห้งมาใส่ฮะ นี่มันมันต้องขยับมาเทียน้อยครับขยับมาเทียน้อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยผมละเสียวแทนเลย รถไถคันนี้น่าจะ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์นะ คันนี้ ย้ายไหลลงไปนาเขานะนั่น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 ไหลลงไปแล้ว นี่เวลาขี่มานี่ ขับออกไปนี่ต้องเน้นทางที่ดินแข็งนะ จะอยู่ได้ที่เที่ยว อ่าอ่าพอพอถอยไป ให้เขามาเทดินต่อ อ่ะ ตักน้อยๆอย่างเงี้ยดีครับ รถก็ได้เข้าถึง อาจจะเสียเวลาสักหน่อย อาจจะตักหลายเที่ยวสักหน่อย แต่รถไถก็จะดันสบายครับ หกล้อก็ถอยถึงที่ด้วย น่าจะใส่ประมาณสักสองสามมุกีมาเนี่ย เบาๆก่อน เอาน้ำหนักมาเบามาก่อน มานวดก่อนครับ ค่อยๆนวดไปก่อน อ่า ทางเริ่มกว้างขึ้นแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมเองจะเบียดทางนี้อ่ะ อ่า ขับฉลาดมากครับ เล็กสจวต ถ้าเอาเข้าจริงๆนี่ก็ ประมาณสัก ตักขนาดนี้ก็ สักสิบกว่าเที่ยวอ่ะ น่าจะเสร็จ นาตัวที่แรกอ่ะ มันเปียกด้วย รถไถมันดันยากด้วยครับ ทางก็แคบ กลัวตกบ่อ ก็เลยมาเอาทางด้านนี้ คันนี้ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะคุณขับ อ่า แต่ฝีมือก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ชมนี่ อุตส่าห์ อุตส่าห์ชมนะ อย่าทำให้ผิดหวังนะ <laughs> จะดูฝีไม้ลายมือแล้ว ก็โอเคนะ พอได้อยู่ ได้เลยแหละ ใช้ได้เลย อ่า นี่ เอาแค่นี้แหละ พอ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเราคอยมาติดตามในคลิปต่อไป ตอนที่หัวหน้าจร๊ยมาลอกนาข้างใน แล้วหกล้อวิ่งทางนี้ ทางจะอยู่ไหม เดี๋ยวเราก็จะมาดู แล้วว่านาที่จะเข้าไปลอก ลอกได้ไหม เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ